คงมีได้จากหลายสาเหตุนะครับ
ครับ
อันดับแรกเราอาจจะดูตามกลุ่มอายุก่อนก็ได้ครับถ้ากลุ่มอายุถ้าเกิดเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มคนวัยทำงานโอกาสที่จะเป็นก้อนที่เกิดจากพวก กลุ่มการอักเสบก็อาจจะมากกว่านะครับแต่ว่าเมื่อถ้าเกิดสูงอายุขึ้นไปแล้วหรือว่าเข้าสู่วัยที่อาจจะกลางคนมากๆหน่อยอะไรเงี้ยครับกลุ่มของพวกเนื้องอกก็อาจจะมากขึ้นนะครับอันนี้ถ้าแบ่งตามกลุ่มอายุนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็อาจจะแบ่งตามตำแหน่งก็ได้นะครับเพราะว่า แต่ละอวัยวะที่อยู่ในคอก็มีตำแหน่งที่แตกต่างกันนะครับว่าก้อนที่อยู่ด้านข้างก็อาจจะไปกลุ่มทางต่อมน้ำเหลืองมากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าก้อนที่อยู่ตรงกลางก็อาจจะเหมือนไทรอยด์ได้มากกว่าหน่อยอย่างเงี้ยนะครับก็จริงๆแล้วเกิดจากสาเหตุหลายสาเหตุได้ครับ
อืม
อู้คุณหมอคะที่บอกว่าออกไปไกลๆมากขึ้นเป็นน้ำเหลืองมาใกล้ๆไทรอยด์เนี่ยคือเราเราเป็นที่แบบว่าเราจับเราเขาจะใช้เอ่อมือข้างเดียวนะคะแล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยก็คือนิ้วโป้งนิ้ว นิ้วนิ้วกลางคำอย่างนี้ค่ะคุณหมอคะมันอยู่ไกลอยู่ใกล้กันเอ่อมีมีเขาเรียกว่าสเคปมีสเกลยังไงคะคุณหมอคะ
ครับ เอ่อจริงๆแล้วจริงๆแล้วเอ่อกลางก็คือถ้าเกิดไทรอยด์เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงกลางเลยอะครับก็คือกลางตรงที่อาจจะ
ไทรอยด์ตรงกลาง กระเดือกอะคะ
เหมือนที่เราถ้าเกิดเป็นผู้ชายใช่ครับถ้าผู้ชายก็จะเห็นว่ามันมีลูกกระเดือกแล้วมันก็ต่ำกว่านั้นในอยู่ในแนวตรงกลางอะนะครับแต่ว่าถ้าออกด้านข้างก็คือก็คือออกจากตรงกลางอะนะครับแต่ว่า
อืม อืม ออกจากตรงกลางอะ
จะจะจะให้บอกตำแหน่งที่ชัดเจนโดยวัดระยะเลยอาจจะไม่ไม่ได้มีอย่างนั้นนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันก็จะเป็นเรื่องของทางกายวิภาคที่ทางการแพทย์นะครับว่าเขาก็จะรู้ว่าตรงนี้มีอะไรอยู่บ้างเนี่ยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าก็อันนี้ก็เป็นแนวทางคร่าวๆนะครับซึ่งซึ่งก็ไม่ได้กะว่าจะต้องระบุได้เองอยู่แล้วนะครับอาจจะแค่
อืม ให้คุณหมอคลำประมาณนั้น
ทำได้ก้อนที่ผิดปกติแล้วก็
อืม
แค่นั้นก็ก็ก็เก่งมากแล้วครับที่รู้ว่า
<chuckles>
อันนี้ไม่น่าจะปกติแล้วอะไรเงี้ยนะครับต้องควรไปตรวจแล้วอะไรเงี้ยครับ
สำหรับกระเดือก กระเดือกนี่ผู้หญิงจะมีไหมคะคุณหมอ
จริงๆแล้วเอ่อมันเป็นกระดูกครับมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นโครงกระดูกของตรงบริเวณหลอดลมแต่ว่าของผู้หญิงเนี่ยมุมเขาจะไม่ได้เป็นมุมแหลมเหมือนผู้ชายนะครับมันก็เลยคำไม่ได้เป็นเป็นมุมที่เป็นลูกกระเดือกออกมาครับแต่ว่า
มีเนาะ อืม อื
อืม
จริงๆแล้ว
ม
อวัยวะตรงนี้มันแค่ทำมุมต่างกันระหว่างหญิงกับชายทำให้ให้
ผู้ชายจะเห็นชัด
ของผู้หญิงเขาไม่นูนออกมาครับ
อืม
อืม
ครับ
ก็คลำๆดูว่าถ้ามันถ้ามันถ้ามันสองด้านมันเท่าๆกันอย่างที่เราคำดูปกติของเราเองเอ่อต่อมทอนซิลที่เราจะจะสังเกตเวลาเราเจ็บคอเนี่ยเราจะดูก่อนเลยบางทีเรารู้เลยนะคะคุณหมออย่างของพี่น้องเนี่ยรู้เลยว่าอุ๊ยด้านเนี้ยมันโต
ครับ
แล้วมันก็จะเจ็บคอกลืนน้ำลายมันจะเจ็บ อันนี้ใช่เลยไหมคะต่อมทอนซิลเนี่ยค่ะอืม
ครับ เอ่อทอนซิลส่วนใหญ่เราไม่ได้คลำได้จากข้างนอกอะนะครับปกติทอนซิลเป็นอวัยวะที่อยู่ในช่องคอนะครับแล้วก็
อ้าวเหรอคะ อ๋อ
เวลาเราดูเนี่ยเราดูจากการอ้าปากดูแล้วก็กดลิ้นดูมันก็จะเห็นทอนซิลอยู่ในคอนะครับ
ตรงลิ้นไก่ไหมคะอืม
โอกาสที่ทอนซิลจะบวมใช่ใช่ครับอยู่ข้างๆตรงนั้นแต่ว่าเอ่อโอกาสที่ทอนซิลมันจะบวมแล้วมาคลำได้จากข้างนอกของคอเนี่ยคงน้อยมากอะนะครับ
อ๋อ
ยกเว้นแต่ว่ามันมีการอักเสบจากอย่างอื่นร่วมด้วยเช่นว่าเอ่อ มีต่อมน้ำเหลืองอักเสบร่วมด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็คลำได้หรือว่าถ้าเกิดมันมันเป็นการที่ว่าทอนซิลอักเสบมากจนมันกลายเป็นหนองอย่างเงี้ยนะครับแล้วมันไปเกิดเป็นถุงหนองที่คลำได้จากข้างนอกอันนั้นก็อีกอีกอีกประเด็นหนึ่งนะครับแต่ว่าคนที่เป็นทอนซิลอักเสบส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้คลำได้นะครับแต่ว่าก็จะมีด้วยอาการเจ็บคอเด่นแล้วก็
อืม
ดูคอแล้วก็มีจุดหนองที่ทอนซิลอันนี้เราก็จะบอกว่าเป็นทอนซิลอักเสบนี่แหละครับ
ต้องให้หมอไปกดคอดูที่คุณหมอว่าอ้าปากแล้วก็เอาอุปกรณ์กดลงไปที่โคนลิ้น
ครับไม้กดลิ้น ครับ
นั่นแหละก็จะ
ครับ
อ๋อ
เห็นที่เราจะออก
ครับ
ออกออกออกมานั่นแหละค่ะ
อ้อ
อืม
แล้วมันจะมีก้อนแบบไหนไหมครับที่ อืม พอมันเป็นแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่า
อืม
เออ เฮ้ย มัน มันอาจจะ
มันผิดปกติ
อาจจะ อะ เราอาจจะรู้สึกว่ามัน มัน มัน มันไม่ปกติแล้ว มัน พอเวลามันเป็นก้อนขึ้นมาเนี่ย
ครับ
แต่พอไปตรวจแล้วจริง ๆ เนี่ย มัน มันไม่ได้เป็นเรื่องที่อันตรายจนต้องวิตกกังวลขนาดนั้นไหมครับคุณหมอครับ
อืม
จริงๆแล้วเราดูได้หลายอย่างนะครับหนึ่งก็คือถ้าเราดูจากระยะเวลาก่อนก็ได้ครับ
อืม
ถ้าเป็นพวกที่เป็นเพิ่งเป็นมาไม่นานในระดับช่วงเป็นสัปดาห์ไม่กี่วันถึงสัปดาห์อย่างเงี้ยนะครับโอกาสก็มักจะเป็นพวกโรคของการอักเสบซะมากกว่านะครับเช่นว่ามันก็คือต่อมน้ำเหลืองอักเสบธรรมดาติดเชื้อธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้ก็อาจจะกังวลน้อยหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดระยะเวลามันเป็นมานานเช่นก้อนมันเป็นมาสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนแล้วอย่างเงี้ยมันไม่มันไม่หายไปเลยมีแต่โตขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นลักษณะที่ไม่ดีนะครับหรือว่ามันเจอก้อนในหลายๆตำแหน่งเช่นว่าเราคลำได้ที่คอแล้วแล้วก็มีหลายก้อนมีหลายมีสองข้างเงี้ยนอกจากนั้นไม่พอยังมีก้อนที่รักแร้มีก้อนที่ขาหนีบหรือว่าก้อนที่อื่นอย่างเงี้ยอันนี้ก็คงไม่ปกติซะทีเดียวนะครับค่อนไปในทางที่อาจจะอาจจะเหมือนกลุ่มที่มีโรคทางทั้งทางร่างกายอย่างเงี้ยนะครับเช่นพวกกลุ่มมะเร็งต่อมน้ำเหลืองหรืออะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
หรือว่าถ้ามันมีอาการร่วมอื่นๆมากมากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้มีแค่ก้อนอย่างเดียวเช่นมีก้อนด้วยมีเสียงแหบด้วยมีก้อนด้วยมีกลืนลำบากด้วยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คงก็คงไม่ค่อยจะน่าไว้ใจซะทีเดียวนะครับพูดง่ายๆคือถ้าถ้าไม่ใช่แค่ก้อนแล้วก็ระยะเวลาเป็นนานและมีอาการอื่นร่วมด้วยเนี่ยคงคงน่าจะต้องไปพบแพทย์นะครับ
ครับ คือถ้าเราเจอก้อนอันนั้นเนี่ย
อืม
ก็คืออย่างน้อยเนี่ย อย่างที่ ตามที่คุณหมอบอก ก็คือ สาม เดือน สี่ เดือน ถ้ามันไม่เป็นอะไรก็ ก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรที่ต้องน่ากังวลขนาดนั้น บวกกับอาการที่คุณหมอได้กล่าวได้เล่ามาเนี่ย คือถ้ามันไม่มีร่วมมาด้วยเนี่ย เช่น เจ็บคอ แสบคอ เสียงมีปัญหา อะไรเงี้ย ก็คือไม่ต้องไปหาหมอก็ได้ อย่างงี้เหรอครับคุณหมอครับ
อืมยังไงดีคะ
เอ่อผมผมคิดว่าไม่อะนะครับถ้ามันเป็นมานานสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็อย่างน้อยก็ต้องควรไปดูอะนะครับ
อืม
ครับ
ต่อให้บางครั้งมันไม่ใช่โรคที่ร้ายแรงหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็มันก็ไม่เราอาจจะแยกเองไม่ได้อะนะครับ
ค่ะ
การที่จะบอกว่าเออมันเป็นแค่ก้อนหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ได้ดูแค่นั้นนะครับคือเวลาไปหาแพทย์เนี่ยแพทย์ก็จะไม่ได้แค่อ่าดูอย่างเดียวเขาก็มีการซักประวัติมีการตรวจร่างกายแล้วก็ตรวจทั้งหมดอะนะครับเขาไม่ได้แค่คลำคอเขาก็ดูเข้าไปในช่องคอดูเข้าไปใน หลังโพรงจมูกหรือที่อื่นร่วมด้วยนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยมีก้อนที่คอแล้วเราบอกว่ามันอาจจะไม่มีอะไรมันค่อยๆโตช้าๆเป็นเรื่อยๆเนี่ยพอมาหาอีกทีมันอาจจะมีมะเร็งที่ซ่อนอยู่ข้างในก็ได้อย่างเงี้ยนะครับแต่ก้อนนั้นเป็นต่อมน้ำเหลืองที่มันแพร่กระจายมาแล้วแล้วมันโตเรื่อยๆแต่ว่าอาการมันยังไม่ได้เยอะมากมันก็เลยทำให้เราทิ้งไว้ไปเรื่อยๆมันก็อาจจะเป็นอันตรายจากที่จะรักษาได้ก็อาจจะเป็นรักษาไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าก้อนมันเป็นมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วอาจจะเป็นเดือนแล้วเดือนสองเดือนแล้วมันไม่หายเนี่ยผมก็ผมก็ยังแนะนำว่าก็ควรจะต้องไปตรวจนะครับ
อื้อฮือ ค่ะ ค่ะ คือถ้าคลำ ๆ ดูเนี่ย อะไรมันไม่เท่า มันไม่เท่าเทียมกัน สอง ด้าน อีกด้านหนึ่งใหญ่ อีกด้านหนึ่งเล็ก สมมุติมี สอง ต่อม ใช่ไหมคะ อย่างที่เราคลำ ๆ ดู แล้วก็อีกรายที่โตผิดปกติ โตมานาน ต้องควรหาหมอเลยทันทีเลยใช่ไหมคะ? อืม
ก็ควรครับ
อืม คุณ
อืม
คุณหมอคะ อย่างเช่น ใน ในบริเวณตั้งแต่คอลงมาเนี่ย กระโด่งกระเดือกอะไรเนี่ย มันจะมีอะไรได้บ้างคะ ต่อมอะไรคะ ต่อมน้ำลาย น้ำเหลือง ไทรอยด์ ยังไงคะคุณหมอ?
ต่อมน้ำลายมักจะอยู่ด้านข้างครับด้านใต้คางแล้วก็อยู่สองข้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ค่อนข้างสูงก็คืออยู่บริเวณแถวใต้คางนะครับ
น้ำลายด้านข้าง อืม อืม
แล้วก็ถ้าเกิดตรงคอเนี่ยด้านข้างก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นตำแหน่งของต่อมน้ำเหลืองนะครับ
อืม
ตรงกลางเนี่ยก็จะมีไทรอยด์ครับแล้วก็
อืม
ตรงตรงกลางที่อยู่ใต้กว่าพวกไทรอยด์ก็จะเป็นหลอดลมนะครับ
อื้อฮือ
หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ด้านข้างของหลอดลมสองข้างก็เป็นกลุ่มของกล้ามเนื้อครับและต่อมน้ำเหลือง
สำคัญมาก ๆ สมัยหนึ่งที่เราเด็ก ๆ เนี่ย มันมีโรคหนึ่งที่เราจะเป็นกัน ก็คือคางทูม อันนั้นคือต่อมน้ำลายใช่ไหมคะ?
คางทูมเนี่ยส่วนใหญ่เป็นต่อมน้ำลายที่บริเวณหน้าหน้าบริเวณของหัวนะครับอันนั้นเขาเรียกว่า parotid gland ครับก็คือเป็นกลุ่มต่อมน้ำลายครับต่อมน้ำลายใหญ่
อืม อืม ทุกคนเป็นกันแทบทุกคนไหมคะคุณหมอคางทูมเนี่ย พี่ดิมเคยเป็นไหม?
เคยเป็นครับ
จริงๆ
เออทำไมต้องเป็นนะคะคุณหม
จริงๆไม่ได้
<chuckles> เคยเป็น
อ?
เป็นโรคของการติดเชื้อโรคหนึ่งครับเป็นโรคของไวรัสอันหนึ่งครับก็เป็นแค่โรคของการติดเชื้อแบบหนึ่งซึ่งพอเอ่อเวลาเราไปเจอเชื้อเนี่ยมันพอมีมีการติดเชื้อนี้ปุ๊บมันก็มีต่อมน้ำลายนี้อักเสบตามมานะครับแต่ว่า
เออ อื้อฮือ
ถามว่าต้องเป็นทุกคนไหมก็คงไม่นะครับเพราะว่ามันเป็นโรคติดเชื้อ
เดี๋ยวนี้ไม่เด็กไม่ ไม่เป็นกันแล้วใช่ไหมคะ คางทูม สมัยก่อนทำไมฮิตจัง
อ่าจริงๆก็ก็เป็นน้อยลงครับครับ
อืม
อ๋อ ก็
ต่อมน้ำลาย
ก็คือยังมีอยู่แหละแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันอาจจะลดน้อยลงไปใช่ไหมครับ
อืม
คุณหมอส่วนใหญ่ก้อน
ใช่ครับ
ก้อนลำคอที่เรามักจะเจอในคนไข้อะครับ ในประเทศไทยของเราเนี่ย คือส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับต่อมไทรอยด์เป็นส่วนใหญ่เลยใช่ไหมครับคุณหมอครับ
เอ่อไม่หรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนที่บอกครับว่ามันอยู่ที่ตำแหน่งด้วยนะครับเราไม่ได้เจอก้อนแค่ของไทรอยด์อย่างเดียวแล้วก็
อือฮึ
ค่ะ
มันก็แตกต่างกันนะครับโดยธรรมชาติของโรคมันก็มีหลากหลายนะครับซึ่งถ้าเกิดเทียบกันแล้วเนี่ยโรคของพวกต่อมน้ำเหลืองอักเสบก็คงมากกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะโรคนี้มันก็สัมพันธ์กับการติดเชื้อหรือว่าอย่างอื่นอยู่แล้วนะครับก็เจอได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นก้อนที่อยู่ตรงกลางก็แน่นอนไทรอยด์ก็คงเด่นเด่นขึ้นมานะครับ
ค่ะ
อืม
อืม อันนี้เล่าประสบการณ์ที่รู้จักกับ เอ่อ เป็น เป็นเพื่อนของเด็กๆอะนะคะเป็นเพื่อนของลูกเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยก็มีอาการที่มีไอนำมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ไปตรวจแล้วก็เอ้ยมีคอมีมีมีคอมีก้อนขึ้นมาด้วย
อ๋อเป็นก้อนที่คอ
ใช่
อ่าอ่าอ่า
พอแล้วก็ได้ทราบข่าวว่าเป็น ที บี เลยค่ะคุณหมอคะเป็นวัณโรคเลยอะโอ้โหโรคนี้เราก็ดึกดึกดำบรรพ์มากก็เลยเอ๊ะ
ครับ
ไปมายังไงแกไปเดินทางเยอะแล้วไปต่างประเทศมาด้วยเอ๊ะแล้วต่างประเทศมันทำให้มี ที บี เหรอคะคุณหมอหรือติดมาจากไหนอย่างไรก็เลยงงๆน้องก็ต้อง
อืม
เออ เพื่อนลูกอ่ะก็ต้องกินยานานเลยทีเดียวค่ะคุณหมอคะเรื่องของ
ครับ
ที บี เรื่องของต่อมที่โตที่คอเป็นก้อนเขาเจาะชิ้นเนื้อไปตรวจด้วยนะคะเป็นวัณโรคที่ต่อมน้ำเหลืองค่ะคุณหมออืม
อืม
ครับ ก็วัณโรคมันก็คือโรคของการติดเชื้ออย่างหนึ่งอะนะครับก็คือเชื้อวัณโรคซึ่งเชื้อนี้มันแพร่กระจายผ่านทางไอละอองเสมหะอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเขาไปคือถ้าเกิดเขาเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคนี้อยู่ก็มีโอกาสติดอยู่นะครับบางประเทศก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่ระบาดมากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับเช่นในในบางเขตของอินเดียก็อาจจะมีมีการรายงานมากหน่อยอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าถ้าเราไปในบางประเทศที่เขายังมีคนที่ติดเชื้อพวกนี้เยอะหน่อยเราก็มีโอกาสที่จะรับเชื้อมาได้นะครับส่วนว่า
อืม โอ้โห ค่ะ
วัณโรคเนี่ยจะเป็นวัณโรคต่อมน้ำเหลืองหรือว่าวัณโรคปอดอันนี้ก็ก็แล้วแต่เหมือนกันนะครับมันไม่ได้อาจจะเหมือนกันทุกคนนะครับบางคนก็ก็เป็นติดมาแล้วก็ลงไปในปอดก็เป็นวัณโรคแล้วก็มีปอดบวมมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีการทำลายของเนื้อปอดก็ก็เป็นอีกกลุ่มนึงส่วนกลุ่มที่มาติดแล้วก็มา
อืม อือหือ
แพร่เชื้อมาติดแล้วก็มาเชื้อมาขยายตัวอยู่ในต่อมน้ำเหลืองก็เป็นวัณโรคต่อมน้ำเหลืองอันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพวกนี้ก็อยู่ที่ว่าเขาเหมือนที่บอกแหละครับได้รับเชื้อมามีประวัติอะไรมาร่วมกับการตรวจทางห้องปฏิบัติการอื่นๆนะครับเช่นอาจจะเจาะไปตรวจแล้วมันก็เจอว่ามีเชื้ออยู่ในนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็
อืม
มันก็ค่อยวินิจฉัยนะครับคือใช้หลายอย่างประกอบกันนะครับคงคงบอกไม่ได้เลยว่า
อืม
คนนี้ต่ออ่าก้อนที่แบบนี้เป็นเป็นวัณโรคก้อนแบบนี้เป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยนะครับคงไม่ใช่อย่างนั้น
อืมแต่แต่ ชิ้นเนื้อที่ตรวจเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นแค่วัณโรคเอ่อที่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยคือเด็กก็ตกใจว่ากลัวจะเป็นมะเร็งมะเร็งมันก็คือไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะไม่ใช่มะเร็งเลยใช่ไหมอืม
ไม่ครับมันคนละมันคนละอ่ามันคนละกลไกการเกิดกันครับวัณโรคก็คือเป็นโรคของการติดเชื้อการรักษาก็คือการใช้ยาเหมือนที่เขาได้รับนั่นแหละครับ
อื ม อืม แล้วก็มีโอกาสหายขาดไปเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
หายขาดอยู่แล้วครับถ้ามีวินัยรักษากินยาดี
อืม
โอ้เพราะว่าเราฟัง
คุณหมอพูดเหมือนธรรมดาธรรมดานะวันวัณโรคอะ <laughs> แต่เรากลัวเนาะ
ใช่แต่ <laughs> คือ คือพอเราได้ยินเนี่ยเรื่องของวัณโรคเนี่ยคือมันดูเป็นโรคที่ค่อนข้างจะร้ายแรงเหมือนกันนะคุณหมอครับคือแต่คือคุณหมอก็ยืนยันว่าคือถ้าใคร
โอ้ มันดูโบราณอ่ะ ใช่ค่ะ มีโอกาสติดได้ใช่
โชคร้ายจริงๆ โชคร้ายจริงๆคือถ้าติดเชื้อตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย แล้วถ้ามีวินัยมากพอเนี่ยมันสามารถรักษาให้หายขาดได้จริงๆเลยใช่ไหมครับคุณหมอ
กินยา
ครับ
โอ
กินยามันก็หายขาดครับวัณโรคเป็นโรคของการใช้ยาอยู่แล้วครับ
้ อืม
สถานการณ์ปัจจุบันในคนไทยเราเนี่ยไปรับเชื้อเป็นวัณโรคอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะมากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอหรือว่า
ไม่ได้เยอะหรอกครับ
เป็นเรื่อยๆอ๋อน้อยเหรอคะอ๋อ
ครับ
อืมไม่ได้เยอะ
มันก็โชคร้ายจริงๆเนาะ
ไม่ได้เยอะมากทีนี้ครับคุณหมอครับเรื่องของก้อนที่คอเนี่ยคือ เอ่อหลายคนก็สงสัยแล้วก็ถามกันเข้ามาว่าแล้วถ้ามันเป็นมะเร็งไทรอยด์
ค่ะ อุ้ย
อย่างเงี้ยเออมะเร็งไทรอยด์เนี่ยมันมันจะมีก้อนหรือว่ามีข้อสังเกตอะไรที่บริเวณลำคอของเราที่มันผิดแผกแตกต่างจากโรคอื่นๆที่คุณหมอได้อธิบายมาตั้งแต่ตอนต้นบ้างไหมครับคุณหมอครับ
ครับ ไทรอยด์ก็เหมือนที่บอกครับอันดับแรกก็ดูที่ตำแหน่งนะครับก้อนมันก็มักจะอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ต่อมาก็คือไทรอยด์เนี่ยถ้าถ้าเป็นโรคของตัวมะเร็งไทรอยด์เนี่ยตัว เนื้อไทรอยด์เนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับเส้นประสาทเส้นประสาทที่มาเกี่ยวกับการทำงานของเส้นเสียงสายเสียงนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนไข้ก็จะมีเสียงแหบร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีก้อนโตตรงกลางคอมีเสียงแหบร่วมด้วยอย่างเงี้ยหมอก็จะสงสัยนะครับว่าอันนี้น่าจะมีปัญหาน่าจะมีกลุ่มที่อาจจะ
อืม
สงสัยทางไทรอยด์มะเร็งไทรอยด์มากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า
อืม
เราก็จะดูต่ออยู่ดีนะครับว่าเอาแล้วมันมีอย่างอื่นเข้าด้วยได้ไหมนะครับต่อมาก็คือถ้าเกิดเราดูจากการดูอัลตราซาวด์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเนื้อในไทรอยด์เนี่ยมันมีเนื้อแบบไหนมีโอกาสเป็นมะเร็งมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ยนะครับถ้ามันดูแล้วหน้าตาก็ไม่ดีอัลตราซาวด์ไปก็ดูไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็จะเจาะไปดูเซลล์ในไทรอยด์นะครับว่าเซลล์นั้นเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ
ก็จะเป็นขั้นเป็นตอนไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
หลักๆเลยก็คือถ้ามันมีก้อนมีเสียงแหบมีกลืนลำบากพวกนี้นะครับก็ก็เป็นได้นะครับ
อืม เพราะว่าเพราะว่าไทรอยด์เนี่ยมันส่งผลด้านของเสียงเหรอคะคุณหมอ เส้นเสียง
จริงๆอันนี้มันเป็นจากการที่มันอยู่ใกล้กันแล้วตัวมะเร็งมันไปทำให้เส้นประสาทมันทำงานไม่ได้นะครับแต่ว่าตัวฮอร์โมนไทรอยด์เองไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานของเส้นเสียงสายเสียงอะไรนะครับ
อ๋อ อ๋อ อื
เพราะคนที่
อืม
ม
เป็นตัวเนื้องอกเป็นมะเร็งไทรอยด์เนี่ยก็จะไม่มีการทำงานของฮอร์โมนไทรอยด์ที่ผิดปกติสักเท่าไหร่นะครับ
ครับ
มักจะทำงานฮอร์โมนมักจะปกติ
อืม
คือก็ต้องแยกกันนะครับไม่ได้เหมือนกลุ่มคนที่เป็นไทรอยด์
อ๋อ
ไม่ใช่ไทรอยด์อืมอืม
เป็นพิษไทรอยด์ต่ำอะไรพวกนั้น อันนี้จะมาได้ก้อนแล้วก็มีอาการอย่างอื่นนะครับ
ครับ
อืม
เอ๊ะแต่ถ้าถ้าว่ากันด้วยเรื่องของมะเร็งคุณหมอครับคือถ้าเจอความผิดปกติที่ลำคอตรงช่วงกลางเนี่ยที่เขากังวลเนี่ยมีคุณผู้ฟังทางบ้านถามมาเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งไทรอยด์เนี่ย
อืม
คือถ้าไปตรวจเจอเนี่ยส่วนใหญ่ครับคือถ้ามะเร็งส่วนอื่นๆเนี่ยถ้ามันจะแสดงอาการเนี่ยมันจะเป็นระยะที่สามเป็นต้นไปแล้วใช่ไหมครับคือแล้วถ้าอย่างเป็นที่มะเร็งที่ไทรอยด์ที่ลำคอเนี่ยคือมันจะเป็นระยะที่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วด้วยไหมฮะ
จริงๆมะเร็งไทรอยด์มีหลายแบบนะครับเราคงไม่
ครับ
ไม่ได้แบ่งเหมือนกันทั้งหมดอะนะครับเพราะว่าบางกลุ่มเนี่ยมันเป็นมะเร็งไทรอยด์ที่อ่ามันมีตัวการรักษาที่ดีมากๆอะนะครับเพราะว่านอกจากผ่าตัดแล้วเราก็มีกลืนแร่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อื
อืม
อ่าพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเป็นกลุ่มที่มันเป็นจากเนื้อไทรอยด์เองจริงๆเนี่ยแล้วมันแบ่งตัวแบบแบบเหมือนไทรอยด์แต่แบ่งตัวมากเกินไปแค่นั้นเนี่ยการรักษาผลการรักษาจะดีมากๆอะนะครับ
ม
อืม
ต่อให้มันแพร่กระจายไปแล้วเราก็ยังกลืนแร่ไปทำลายตามได้อย่างเงี้ยนะครับ เอ่อพูดง่ายๆก็คือมันเป็นมะเร็งที่ถ้าเกิดเป็นจากไทรอยด์ที่เป็น
ค่ะ
differentiate ดีๆก็คือหมายถึงว่ามันแบ่งตัวดีๆจากตัวไทรอยด์เองเนี่ยผลการรักษาจะดีมากครับ
อืม อืม มีวิธีที่ดีเนาะ ไม่น่าเชื่อว่า
โอ
ตรงตำแห้น่งไทรอยด์ก็กลืนแร่อย่างที่รักษาของเรื่องของไทรอยด์เป็นพิษอย่างที่คนทั่วไปเขาเป็นกัน มะเร็งก็รักษาด้วยการกลืนแร่ได้เหรอคะคุณหมอ
กลืนได้ครับแต่ว่าคนละขนาดแล้วก็คนละหลักการกันครับแต่ว่าการกลืนแร่ของมะเร็งคือมันกลืนหลังผ่าตัดเราเราต้องผ่าตัดไปก่อนแล้วเราถึงกลืนตามอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ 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 ผ่าตัดเอาชิ้นเนื้อออกก่อน อ
อื
ครับแต่ว่ากลืนแร่
ื ม
ม
รักษาของไทรอยด์เป็นพิษนั่นอีกเรื่องหนึ่งครับ
อืม ๆๆ
เออถ้างั้นก็
ขนาดขนาดก็คนละขนาดครับขนาดของแร่
ฟังฟังแล้วก็เบาใจอืม
ใช่ก็คือแต่ว่า <laughs> ถ้าไม่ถ้าไม่เป็นเลยก็จะดีนะ
<chuckles> แต่คุณผู้ฟังที่ถามมาเนี่ยก็น่าจะแบบว่ามีประเด็นของไทรอยด์เป็นพิษอะไรลักษณะนี้มาก่อน มันจะนำมาไหมคะ ไทรอยด์เป็นพิษแล้วนำมาสู่มะเร็งไหมคะคุณหมอหรือไม่ใช่เสมอไป
ไม่ครับ
อืม
โอกาสถ้าเกิดคนที่มีปัญหาของตัวไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยโอกาสที่จะกลายจากไทรอยด์เป็นพิษเป็นมะเร็งเนี่ยน้อยมากๆอะนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราจะแยกเป็นคนละกลุ่มกันเลยนะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่มีการทำงานของไทรอยด์ฮอร์โมนที่ผิดปกติเช่นไทรอยด์เป็นพิษไทรอยด์ต่ำอะไรเงี้ยก็
อืม อีกแบบ
กลุ่มกลุ่มที่ไทรอยด์สูงก็คือใช่กลุ่มนี้ก็จะอีกแบบหนึ่งครับ
อืม
อื
กลุ่มที่เป็นมะเร็งส่วนใหญ่ก็คือจะมาด้วยก้อนแต่ฮอร์โมนไม่ผิดปกติอย่างเงี้ยครับ
ม ครับ
พบในอายุมากเสมอไปไหมคะ หรือว่าอายุยังไงก็ได้คะ
ไม่จำเป็นครับ
อืม
มีมีหลายกลุ่มช่วงอายุครับ
อืม ค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่ที่มักจะเจอมักจะเห็นมักจะมาขอรักษาจากคุณหมอส่วนใหญ่จะเป็นคนกลุ่มไหนซะซะเป็นพิเศษนะคุณหมอฮะ
อืม
ก็กลุ่มคนที่ตรวจว่ามีก้อนนี่แหละครับเขาก็จะมาด้วยเขาคำด้วยก้อนที่ผิดปกติแล้วเขาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรหรือไปตรวจร่างกายประจำปีคุณหมอเขาทักอย่างเงี้ยนะครับ
เขาทักเออ
หรือว่าก็ มีประวัติคนในครอบครัวเคยเป็นมะเร็งมาก่อนอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมา
อืม
อ๋อครับ
ถ้า ถ้าอย่างนั้นถ้าเราตรวจร่างกายประจำปีคุณหมอก็คลำให้เราตามปกติ แล้วเขาบอกว่า
ทำอยู่แล้วครับ
แล้วเขาบอกว่าไม่พบอะไรผิดปกติเราก็สบายใจได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ก็ระดับหนึ่งครับเพราะว่าคุณหมอเขาก็คำมาเรื่อยๆอย่างน้อยเขาก็ถ้าเกิดก้อนเนี่ยมีก้อนเขาก็ต้องรู้ว่าเนี่ยคือสิ่งที่ไม่ปกติแล้ว
ปีต่อปี อืม อืม
ส่วนว่าถ้าเกิดเขาเจอสิ่งที่ไม่ปกติแล้วเขาจะทำยังไงต่ออันนี้ก็อาจจะแล้วแต่ดุลพินิจนะครับอาจจะอัลตราซาวด์ก็ได้หรือว่าอาจจะถ้าเกิดเขาคิดว่ามันยังไม่ได้ดูชัดเจนมากเขาอาจจะตามดูก่อนก็ได้นะครับ
อืม
อื
นัด follow up ครับ
ม ครับคุณหมอครับเอ่อมีสิ่งที่ผมสงสัยเหมือนกันคือเวลาถ้าคลำ ก้อนที่คอเนี่ยแล้วมันเจอคุณหมอครับ ไอ้
ครับ
ไอ้ก้อนที่ว่าเนี่ย คลำไปแล้วเนี่ยเจ็บกับก้อนที่คลำไปแล้วกับไม่เจ็บเนี่ยอันไหนมันดูอันตรายอันไหนที่มันดูน่ากังวลมากกว่ากันครับคุณหมอครับ
กับไม่เจ็บ
เอ่อถ้าเจ็บอย่างเดียวมันอาจจะตอบยากคือถ้าเกิดมันเพิ่งเจ็บแล้วมันเป็นแป๊บเดียวเนี่ยอันเนี้ยไม่ค่อยน่ากังวลเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการอักเสบ
อักเสบ อืม
ครับ
เอ่อลักษณะของการอาการของการอักเสบมันก็จะมีปวดบวมแดงร้อนอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อ่า
ครับ
มันก็เลยเป็นลักษณะที่เกี่ยวกับการอักเสบแล้วมันก็มักจะหายได้เองสาเหตุของการอักเสบก็มักจะมาจากการติดเชื้ออย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าไม่เจ็บ มันก็อาจจะต้องมาดูอีกว่าแล้วมันเพิ่งเป็นหรือว่ามันเป็นมาสักระยะหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยเหมือนที่บอกว่าระยะเวลาอาจจะมีส่วนในช่วยในการที่จะบอกนะครับ
อืม
ถ้ามันเพิ่งเป็นผมก็อาจจะยังไม่ได้ตื่นเต้นมากก็อาจจะรอนิดนึงว่ามันแล้วมันหายเองไหมอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่หายโตขึ้นเรื่อยๆมีอาการอื่นร่วมด้วยอันนี้ก็คงไม่ไม่ไม่น่าจะดีนะครับ
อืม
อืม
สำคัญมากๆเนาะ
ครับ
เออสำคัญ
ในการสังเกตจะนำมาสู่คำถามที่ว่าเราต้องคลำทุกวันหรือไม่อย่างไรคะคุณหมอ
เออมันมัน
อย่างบางครั้งเนี่ยเราเราไปใช้เสียงมากคุณหมอเราเกิดอาการเจ็บคอเลยอะ แล้วก็ล่าสุดอะไปงานมาแล้วก็มีการเอ่อเฮฮาปาร์ตี้อย่างเงี้ยแล้วก็ได้ทานมะขามป้อมคุณหมอบังเอิญค่ะ มันชุ่มคอแล้วหายไปเลยอะอันเนี้ยมันคือยังไงคะนี่คือเส้นเสียงปกติเราไม่ได้เป็นอะไรที่อักเสบมากมายใช่ไหมคะ
ครับส่วนเอ่อตอบคำถามแรกก่อนแล้วกันนะครับเอ่อในเรื่องของการคำจริงๆแล้วก็เวลาเราอาบน้ำอะไรเงี้ยเราก็เราก็คำของเราอยู่แล้วนะครับเราอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องไปพยายามหามันมากๆอะไรเงี้ยนะครับถ้ามันมีอะไรผิดปกติเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าอันเนี้ยมันไม่ปกติเพราะว่าเราก็อาบน้ำเราทุกวันเราก็คำของเราอยู่ทุกวันอย่างเงี้ยนะครับถ้า
อืม ค่ะ คำทุกวันอืม อืม ค่ะ ฟอกสบู่ อือฮึ ค่ะ
มันเจอก้อนหรือเจออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้อยู่แล้วล่ะครับส่วนว่า
อืม
เออก็จะไปโฟกัสว่าแบบมานั่งไล่ทีละตำแหน่งเลยอันนี้คงคงไม่จำเป็นอาจจะวิตกกังวลไปมากกว่าความจำเป็นนะครับ
อืม
ส่วนเรื่องที่ว่าถ้าเกิดมันมีการใช้เสียงเจ็บคออะไรมาส่วนใหญ่แล้วก็เป็นการอักเสบธรรมดานี่แหละครับส่วนใหญ่แล้วก็
อืมอืม เส้นเสียงไหมคะ
พักการใช้เสียงก็เดี๋ยวมันก็หายนะครับคอ
อืม
อืม
ก็จะดีขึ้นเองเป็นจากการการที่อักเสบนี่แหละครับธรรมดาครับใช้งานเยอะก็อักเสบครับ
อืมก็เป็นไปได้นะ
มันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นก้อนแต่มันมีการระคายเคือง
ใช่ไหม ครับ
อืม
คุณหมอมีคุณผู้ฟังจากทางบ้านฝากคำถามมายังคุณหมอครับว่าวันนี้พูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับคอเป็นก้อนๆอะไรเงี้ยก็เลยมีคำถามถามว่าณปัจจุบันครับเรื่องของโรคคอพอกยังมีอยู่ด้วยไหมครับแล้วเราสามารถที่จะคลำที่คอเพื่อที่จะวินิจฉัยได้ไหมครับว่าเราเนี่ยเข้าข่ายหรือว่ามีโอกาสที่จะเป็นโรคคอพอกหรือไม่ฮะ
ครับ ครับคอพอกเนี่ยโอกาสที่จะมีในปัจจุบันก็น้อยมากๆแล้วนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมีปัญหาเพราะว่ามันเกิดจากการที่ว่าสารอาหารเนี่ยไม่เพียงพอ
ครับ
อืม
หลักๆเลยก็คือพวกไอโอดีนนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพวกเกลืออนามัยต่างๆหรือว่าที่เราบริโภคอยู่ในทุกๆวันเนี่ยมักจะมีสารพวกนี้เติมแต่งเข้ามาเพิ่มแล้วนะครับโอกาสที่เราจะขาดมากๆเนี่ยแทบจะไม่มีนะครับถ้าจะเจอก็มักจะเจอในกลุ่มคนที่อาจจะห่างไกลและเข้าถึงได้ยากนิดนึงนะครับ ชนเอ่อพวกกลุ่มคนชายขอบหรือว่าตามชายแดนอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะยังพอมีอยู่บ้างนะครับหลักๆเลยแล้วถ้าจะคำได้มันก็คือมันก็คือแค่ไทรอยด์ที่โตขึ้นนี่แหละครับของคนที่เป็นคอพอกก็ก็เหมือน
อืม
อืม
ไทรอยด์เลยนั่นแหละครับแต่ว่าถ้าถามถึงเอ่อตัว ตัวลักษณะว่ามันเจอเยอะไหมในปัจจุบันก็คือแทบไม่เจอแล้วนะครับ
อืมแทบไม่เจอแล้วนะ
ได้ไอโอดีนกันครบถ้วนแล้ว
ใช่แล้วคือถ้าณปัจจุบันแทบไม่ค่อยเจอครับคุณหมอถ้าอย่างกลุ่มคนที่ บังเอิญไปตรวจเจอจริงๆโรคคอพอกเนี่ยณปัจจุบันเรื่องของ
วิธีแก้
ลักษณะอาการเนี่ยมันมีความ
อืม ๆ
แตกต่างจากในอดีตไปไหมมันพัฒนาตัวเองให้มันมีความน่ากลัวหรือว่าอันตรายเพิ่มมากขึ้นจากในอดีตไหมอะฮะ
อืม หรือรักษาง่าย ๆ ไหมคะ? อืม
ไม่ครับมันก็โรคเดิมอะครับเพียงแต่ว่ามันก็แค่ไทรอยด์มันโตเอ่อปกติไทรอยด์มันโตถ้าเกิดเป็นพวกคอพอกด้วยเนี่ยมันโตออกมาข้างนอกอะนะครับมันไม่ไปกดหลอดลมไม่ไปกดหลอดอาหารจริงๆแล้วก็จะเห็นในรูปที่เคยเห็น
อืม ใช่ ๆ ที่เราเรียนกันอยู่
อ่าสมัยก่อนๆแล้วแหละว่า
อืม
คอออกมาเยอะเลยอืม
คอมันใหญ่มากๆแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ต้องไปรักษาอะไรหมายถึงว่าเขาก็ยังกินอาหารได้เขาก็ยังหายใจได้อย่างเงี้ยนะครับ
ไม่กระทบอะไรเลย
แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของว่ามันก็เสียเรื่องของความสวยงามคอมันก็ไม่เหมือนปกติอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ส่วนการรักษาถ้าจะผ่าตัดก็มันก็ผ่าตัดได้อยู่แล้วนะครับก็เอาออกอืม
อืม
ครับ
มันจะ มันจะออกมาเยอะเลยอะ คอ พอพอก เขา เคยเห็นไหมคะ?
เคยเห็นเคยแต่ว่าคือยังไม่เคยเห็นของจริงอะครับแต่ว่าคือคือคือเห็นจากในภาพข่าวอะไรเงี้ยเออเราเห็นน้อยมากเลยนะครับแสดงว่าโอกาสณปัจจุบันเนี่ยมันก็เจอแหละแต่ว่ามันโอกาสมันน้อยน้อยลงมากๆเลยนะครับคุณหมอเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันในเรื่องของวัณโรคไปก็เลยมีคุณผู้ฟังทางบ้านเอ่อรบกวนส่งคำถามอยากจะให้คุณหมอช่วยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของวัณโรคให้นิดนึงครับ
เออ ไปผ่าตัดอย่างคุณหมอบอก แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี อืม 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 ค่ะ
คนที่เป็นวัณโรคในระยะแพร่เชื้อ แล้วน้ำลายเนี่ยดันกระเด็นลงไปในอาหารขณะที่กินข้าวร่วมกันกับคนอื่นเนี่ยคนที่นั่งรับประทานอาหารด้วยกันกินข้าวด้วยกันมีโอกาสจะติดเชื้อวัณโรคไหมครับแล้วถ้า
ครับ
อุ๊ย
มีโอกาสติดเชื้อเนี่ย มันจะสามารถตรวจพบหรือว่าแสดงอาการได้ภายในระยะเวลากี่วันนะฮะอืมใช่ใช่ใช่
ร่วมร่วมวงรับประทานอาหารอือฮึ
ปกติแล้วเอ่อมีโอกาสติดอยู่แล้วครับเพราะว่าแค่เราอยู่ในบริเวณใกล้กันเขาไอมันก็มันก็ติดกันได้อยู่แล้วนะครับ
อืม
ครับ
ถ้านั่งถึงขั้นกินข้าวร่วมกันแล้วเอ่อมีการสัมผัสปนเปื้อนของสารคัดหลั่งพวกนี้มันก็
พูดพูดคุย อืม
ครับ
มันก็มีโอกาสนะครับ
ครับ
แต่ว่าจะติดไม่ติดอยู่ที่ว่าคนที่เขาเป็นโรคเนี่ยเขามีเชื้อมากน้อยแค่ไหนด้วยถ้าเขาเป็นคนที่มีเชื้อมากๆเลยเช่นว่าเขายังไม่ได้รักษาเลยแล้วก็
อันนั้นเยอะเลยอืม
มีเชื้ออยู่เต็มปอดเลยอย่างเงี้ยมันก็โอกาสที่จะติดสู่คนที่อยู่รอบข้างก็มากขึ้นนะครับกับการถ้าเขาเป็นคนที่เป็นวัณโรคอยู่แต่เขากำลังรักษาอยู่รักษามาผ่านมาสองสามเดือนแล้ว
อ
อือฮึ
เชื้อมันน้อยลงมากๆแล้วอย่างเงี้ยโอกาสติดก็อาจจะน้อยลงหรืออาจจะไม่ติดอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นได้เช่นกันอยู่ที่
ืม อืม
ปริมาณเชื้อของเขาด้วยนะครับ
อ
โอ
ส่วนืว่า
ม
้
มันจะมีอาการเร็ว
ครับครับ
ช้าน้อยแค่ไหนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเชื้อวัณโรคเป็นเชื้อที่แบ่งตัวช้านะครับได้รับเชื้อเข้าไปก็อาจจะใช้เวลานะครับอาจจะหลากหลายอาทิตย์จนเป็นเดือนถึงจะเริ่มเห็นอาการก็ได้นะครับไม่ไม่ได้เร็วเหมือนเชื้อพวกไข้หวัดไข้หวัดใหญ่พวกนี้นะครับ
อ๋อ
อืม ฉะนั้นคนที่สังเกตได้ไหมคะคุณหมออย่างคนที่รู้จักเนี่ยเขาจะไอแม่เอ๊ะทำไมเขาไอไอตลอดเวลาเลยไอนี่คือสัญญาณวัณโรคเลยไหมคะคุณหมอ
ไม่ไม่ไม่เสมอไปครับเพราะว่า
ไอบ่อย อ๋อไม่เสมอไป
เอ่อไอมันก็มันคือถ้าเป็นวัณโรคมันก็คือหนึ่งก็คือมันไอเรื้อรังอะนะครับแล้วสองก็คืออาจจะมีไข้ต่ำๆได้สามก็คือมีพวกน้ำหนักลดได้อย่างเงี้ยนะครับพวกเนี้ยก็จะสงสัยมากขึ้นนะครับร่วมกับสี่ถ้ามีประวัติสัมผัสกับคนที่เป็นวัณโรคมาเราก็ยิ่งสงสัยมากขึ้นหรือมาจากอ่าถิ่นฐานที่มีการระบาดของวัณโรคอย่างเงี้ยนะครับก็จะสงสัยมากขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดไอเรื้อรังมันก็เป็นจากอย่างอื่นได้นะครับเช่นว่าเขาอาจจะมีหลอดลมไวเขาเป็นเรื่องของ
อืม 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 อ๋อหลอดลมว่ะ
ตัวภูมิแพ้ที่มีน้ำมูกไหลลงคอตลอดเขาก็ไอได้นะครับครับมันก็มีหลายปัจจัยที่ทำให้ไอเรื้อรังได้อันนี้ก็ถึงต้องแยกอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม แล้วจะแก้อืม
ถ้าถ้า ครับ
ค่ะการการไอเนี่ยอืม
ถ้าสงสัยก็เก็บเก็บเสมหะไปตรวจครับ
อื
อ๋อเก็บเสมหะตรวจได้เลย
ม อืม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 
นะถ้าคนที่มีอาการไอแล้วก็ไม่หายสักทีหนึ่งอย่างที่คุณหมอบอกไปหาสาเหตุกันเนาะมันเหนื่อยด้วยนะการไอบ่อยๆอะ
ใช่ อืมใช่ใช่ครับผมคุณหมอครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเรื่องของการจับสังเกตหรือว่าคลำที่คอเนี่ยครับคุณหมอครับเราควรจะต้องเริ่มสังเกตอาการผิดปกติที่ลำคอของเราเนี่ยคือคือคือได้ตั้งแต่ช่วงอายุไหนไหมครับที่ที่อาจจะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับที่อาจจะมีความผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อที่บริเวณคอเราที่มันมีต่อมต่างๆอยู่เยอะมากเลยครับคุณหมอฮะ
คลำที่คอ มันจะรู้เองคุณหมอบอกอืม
มันจริงๆมันก็ทุกช่วงวัยมันก็เกิดได้จากคนละหลายสาเหตุอยู่แล้วครับเหมือนที่บอ
ครับ
ค่ะ
กว่าช่วงเด็กช่วงวัยรุ่นก็เป็นเรื่องของการอักเสบได้มากขึ้นช่วงวัยกลางคนช่วงสูงอายุก็เจอเนื้องอกได้มากหน่อยอย่างเงี้ยนะครับก็
ครับ
อืม
จริงๆก็ทุกวัยก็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 คำตามสมควรนะครับถ้าเจออะไรที่ผิดปกติก็ปรึกษาแพทย์ครับ
ตรวจร่างกายประจำปีแพทย์ที่คลำคอเราเนี่ยเขาจะรู้ดีเลยเพราะเขารู้ตำแหน่งมากกว่าเรา
อืม
ไปตรวจ
ปีล่าสุดผมไปตรวจมาครับพี่นกคุณหมอครับก็คือ
อ่า เขาคลำแล้วว่า
เขาคลำแล้วเขาก็มองว่าผมเนี่ยตรงที่บริเวณช่วงลำคอที่คุณหมอบอกอะนะช่วง
กระเดือก
ช่วงข้างๆช่วงที่กระเดือกเนี่ยมันมัน
ค่ะไล่ไป
มันแอบโตแบบว่าผิดปกติเอออาจจะมีความเสี่ยงหรือว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไทรอยด์หรือเปล่าเออก็เลยต้องไปตรวจเพิ่มเติมแต่ปรากฏ
เหรอ อ๋อ แล้วไปตรวจไหมคะ
ไปตรวจครับไปตรวจมาแต่ปรากฏว่าเออมันมัน
ไม่ใช่
มันไม่มีอะไรผิดปกติอันนี้มันเป็นไปได้ไหมคุณหมอครับว่าที่บางทีเนี่ย
เออสรีระเราอะคะ
เอ่อสรีระของเราหรือว่าช่วงน้ำหนักที่มันอาจจะเพิ่มมากขึ้นมันก็เลยทำให้
มันมันมีไขมันไปอยู่ตรงนั้นไหมคะ
ส่วนต่างๆที่มัน
อืม
อะไรเงี้ยมันมันมันบวมมันขยายขึ้นเกี่ยวข้องด้วยไหมครับคุณหมอฮะ
จริงๆก็มันเอ่อไขมันมันเป็นชั้นคนละชั้นกับไทรอยด์นะครับแต่ว่า
อ้าวเหรอคะ
เวลาเราคำเราก็อาจจะมีหลายเทคนิคอะนะครับแล้วก็อยู่ที่ว่าความชำนาญด้วยนะครับว่าคำคำมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าบางครั้งเนี่ยไม่แน่ใจก็เหมือนที่เขาแนะนำแหละครับว่าก็คงไปตรวจหาเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าเราก็มีเครื่องมืออีกหลากหลายที่จะทำให้มั่นใจอะนะครับว่ามันเป็นเป็นสิ่งที่ผิดปกติหรือว่าปกติอย่างเงี้ยนะครับเช่นเหมือนที่พูดไปเรื่อยๆว่าก็คือมีอัลตรา
อ๋อ
อืม
ซาวด์มีเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์พวกเนี้ยนะครับ เราก็จะเห็นทะลุเข้าไปในคอเลยว่าเอ๊ะเรามันมีอะไรไหมอย่างเงี้ยนะครับส่วนว่าถ้าเกิดอ้วนขึ้นแล้วเนื้อมันเยอะขึ้นอย่างเงี้ยมันก็มันก็มันก็น่าจะคำได้เท่าๆกันนะครับเพราะว่ามันไม่ควรที่จะมีไขมันไปกระจุกอยู่จุดใดจุดหนึ่งยกเว้นแต่ว่าก็มีบางคนที่มันเป็นก้อนของไขมันเฉพาะก้อนก็มีนะครับแต่ว่าก็ไม่เยอะครับ
อืม อืม อืมสอบถามว่าคุณหมอพี่เป็นคนหนึ่งที่เอ่อจะใช้เกลือเนี่ยก็คือก็เกลือก็เกลือผงๆเนี่ยแล้วก็อมน้ำกลั้วคอก่อนนอนบางทีก็ใช้ไอไอโอดีนชนิดที่กลั้วคออะไรอย่างเงี้ยค่ะสลับไปอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการเหมือนว่าล้างคอล้างอะไรเราอย่างเงี้ยมันไม่มีโทษใช่ไหมคะเราทำได้ใช่ไหมคะบางทีก็สบายคอมากเลยแล้วก็
ครับก็คงไม่มีปัญหาอะไรครับ
ทำทุกวัน อืมฆ่าเชื้อไปเนาะ
อืม เออ ก็พอทำได้นะครับ
เออ
คุณหมอครับช่วงสุดท้ายแล้วครับ อยากจะให้คุณหมอเนี่ยฝากอะไรทิ้งท้ายถึงคุณผู้ฟังทางบ้านที่อาจจะมีความวิตกหรือว่ากังวลนะครับ เรื่องของเวลาไปคลำไปจับเนี่ย เวลาอาบน้ำอาบน้ำถูสบู่สบู่ตามลำคอรอบๆศีรษะแล้วเจอก้อนผิดปกติอะไรเงี้ย เรา เราควรจะต้องปฏิบัติเนื้อปฏิบัติตัวอย่างไร หรือว่าคุณหมออยากจะมีอะไรฝากไว้บ้างไหมครับคุณหมอครับ
ครับก็ถ้าไม่มั่นใจอะนะครับแล้วก็เราก็อยู่กับร่างกายเราทุกวันอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าอันนี้ปกติอันนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยนะครับเรา
ค่ะ
ครับ
ก็ อาจจะลองดูอะนะครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดมันดูไม่น่าไว้ใจเราก็ปรึกษาแพทย์ก็
อืม
อืม
ไม่ได้เสียหายอะไรอะนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือเหมือนที่บอกไปอะนะครับเราเราไม่ได้ดูแค่ว่ามันมีก้อนอย่างเดียวเราก็คงต้องซักประวัติแยกดูว่ามีความเสี่ยงกับโรคอะไรบ้างแล้วก็ตรวจร่างตรวจร่างกายมากขึ้นอะนะครับ ตรวจให้
อืม
อืม
หมดนะครับว่าในคอมีอะไรหรือเปล่าแล้วก็ร่วมกับเราก็จดคำถามที่เราอยากถามนะครับเอาให้หมดนะครับแล้วก็ไปถามเขานะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรามีคำถามอยู่แล้วเราก็จะลืมนะครับเวลาเราไปเจอหมออะไร
อืมอืม
อ๋อเออใช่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 
อย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็จดไว้นะครับมีประเด็นไหนบ้างที่เราติดใจสงสัยหรือว่าเรากังวลเนี่ยไปถึงปุ๊บก็จะได้ถามคุณหมอเขาตามนั้นนะครับเราก็จะได้สบายใจนะครับ